นะครับ
ขอบคุณครับ
เพียงลมกระชากพัดมาถึงอาราชันสักหน่อยหนึ่งเถอะนะ
ขอบคุณครับ
โอ้โห ด้วยความเคารพคณะกรรมการครับเวลาของการเดอะสตาร์เนี่ยตอนนี้ 4 ทุ่มครึ่งกันยังมีเวลากันไปเวทีไหนกันจะบอกอาอย่าถือสตังค์เลยเวทีเนี้ยกันจะยอมไหม
อะไรครับ
อาจะมีส่วนร่วมในการแบ่งเบาภาระของกันไหม
เฮ้ยอย่าลำบากเลยครับผมให้คนอื่นเก็บให้ดีกว่า เดี๋ยวช่วยกรุณาเก็บให้
ก็คงเป็นที่ประจักษ์แล้วนะครับว่าหลานชายของผมเนี่ยเขาเป็นคน จิตใจดีมากนะครับ
ครับ
วันนี้
คือบางทีคนที่การที่เราจะจิตใจดีเนี่ยนะครับผมเราต้องดูเลือกคนที่เราจะจิตใจดีด้วย
ครับเอางี้นะครับ
นะครับ
โอ้โหเอา โอ้โห
ขอบคุณครับ
นี่มาจากหลายจังหวัดเลยนะตั้งแต่เย็นตั้งแต่เช้าเนี่ยอยากจะบอกว่าโรงแรมแถวนี้เต็มหมดเลย
ครับ
วันนี้อิทธิพลของคุณเนี่ยกระทบถึงอานะ ผมไปซื้อก๋วยเตี๋ยวผัดไทยวัดประตูสารเนี่ยวันนี้ทำไมร้านค้าปิดไวก็บอกว่าฉันไม่ค่ายแล้วจะไปดูกัน
โอ้โห ไหน
ยังบ่ายโมงอยู่เลยอะยังบ่ายโมงอยู่เลยอะ
น่ารักมากๆ
แล้วไอ้ที่เขาบอกว่าเมื่อกี้เป็นคนออกตัวนะออกตัวไปถ่ายด้วยกันหลายคนนะกันเองเป็นคนขี้ร้อนมันไม่ใช่มันไม่ขึ้นเขาก็ใช้เยอะ
โอ้โห
มันใช้เยอะเนี่ยดูสิ
ว่า พุ่งคนเดียวว่าจะพุ่งคนเดียว
นะ ก็ให้รู้ไปเอาอย่างนี้นะ
ครับ เอายังไงครับ
ยากมากที่กันเดอะสตาร์จะมาวันปีใหม่ไทยใส่เสื้อจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วเอาแนะนำ
ใช่ผมลืมบอกว่าเสื้อตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นเสื้อที่ภูมิใจมากๆเพราะว่าเป็นเสื้อของสุพรรณบุรีจริงๆครับเพราะว่าในเสื้อเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าไปเยอะมากๆนะครับนี่ครับ คุณอาช่วยถือ
ในที่สุดเลยเอาโอ้โหมันไม่หลงกลเลยเว้ยไม่หลงกลเลย
เดี๋ยว ฝาก
ไอ้นี่สอนไว้เราใช้ได้เลยนะ
นะครับ
20 ปีสอนไว้เนี่ย
ก็อันนี้เป็นคุณอานะครับอย่าถือสานะครับอาจจะแบบมีแบบว่าเล่นกันบ้างนิดหน่อยนะครับนี่ครับนี่คืออนุสรณ์ พระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์นะครับผมก็วันนี้เพิ่งพาน้องๆเดอะสตาร์7ไปที่ไปไหว้มานะครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์และที่สำคัญกันก็เรียนอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลนี้ด้วย
ใช่ตอนประถมนะครับแล้วก็
ก็ถ้าเรียนตอนมัธยมคงไม่ใช่อนุบาล เอาคืนเอาคืน เอาคืน นะครับ
ครับ
เอาละ
แล้วก็อันนี้จะเป็น
<laughs> ไปไม่เป็นเหมือนกันเว้ยเดอะสตาร์
หอคอย ปัญหา นะครับมีหอคอยปัญหานะครับแล้วก็มีบึงฉวากด้วยแล้วก็นี่ครับมังกรสวรรค์ของเราครับนี่
ฮะ ชี้ไปที่วัดป่าเลไลก็ต้องขอ
เฮ้ยผมยังพูด ไม่จบเลยครับเดี๋ยวก่อนคุณอาอย่าเพิ่ง
หาให้เจอหาให้เจอ
นี่แหละครับประมาณนี้ครับผมก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ ชาวสุพรรณเราภูมิใจมากๆใช่ไหมครับ รักสุพรรณไหมครับ รักกันไหมครับ นี่ต้องอย่างนี้
นี่ขออนุญาตนะคุณมาได้วันนี้นี่นอกจากพระท่านบรรหารศิลปอาชานะครับที่เรารักและศรัทธาแล้วท่านผู้ว่าการจังหวัดแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ท่านจองชัยเที่ยงธรรมคุณทุกดาแล้วนี่ท่านนายกบุญชูจันทร์สุวรรณคารวะเลยครับ
ครับ ครับ
นี่ท่านระบุเลยนะว่าวันที่13ต้องเป็นกันเดอะสตาร์ท่านผู้เกียรติครับท่านคิดถึงกันเข้าร้าน
ท่านนายก
barber ผู้ชายเขาจะเขียนกันไว้ตลอดเลยกันคิ้วกันนะครับ หาไปอีกดอก
ไม่ใช่
หาไปตามที่แฟนๆคลับเรียกร้องมาวันนี้ คุณรู้ไหมว่าเสน่ห์คุณเนี่ยตั้งแต่คิ้ว
ครับ
ตาจมูกปากลักยิ้มขโมยยิ้มโจรกรรมยิ้ม อาชญากรยิ้มคุณเผาผลาญจิตใจเขาไปหมดเลย
นะครับ ก็ไม่มีอะไรครับก็ถูกแล้ว
แค่นี้แหละ แค่นี้แหละ
ไม่คือที่จะบอกว่าที่คกนี้กันเนี่ยเพราะว่าเขาอยากจะให้คุณอาเนี่ยเอาชนะผมไม่ได้เพราะว่าเขาชนะผมไม่ได้ไง เพราะผมเอาชนะใจเขามาตลอดไง
โอ้โห รอเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวจัดให้ จับ เห็นไหมจากวันนั้นกันเดอะสตาร์เหนียวเหนียวไม่อายตอนนี้ชนะใจตลอดเดี๋ยวจัดให้เอาไปสักดอกหนึ่งท่านครับหลายคนบอกว่ากันเดอะสตาร์เนี่ยนอนเซานอนขี้เซาตื่นยากหรือเปล่าผมมีเทคนิคปลุกกันเดอะสตาร์ใครอยากฟังกรี๊ดหน่อย ไม่ได้เตรียม
เดี๋ยวก่อนอันนี้ฮาหรือเปล่าครับ
ไม่ได้ หา
ถ้าไม่ฮาให้ทำอะไร
นี่ถ้าใครอยากดูกันตอนอายุ50อาหารข้างนี่ ท่านดูเนี่ยตอนการอายุตอน50เหมือนเป๊ะเหมือนเป๊ะเลยเอาละครับอาจจะไม่ฮาแต่เป็นความจริงใจเอาขอเพลงหน่อยเพลงหน่อยจอเพลงหน่อยเทคนิคการปลุกกันเดอะสตาร์ มาหน่อยมาหน่อยหนึ่งอาราชัน vs หลานกันวิธีปลุกกันให้ตื่นขอบคุณเครดิตภาพหนึ่งเรียกหรือสะกิดอย่างปราณีที่สุดกันเอ่ยการ กันจ้าถ้าการยังไม่ตื่นปิดพัดลมหรือปิดแอร์ให้สะดุดอากาศร้อนจนทนไม่ไหวนะ เหงื่อตกเจ้าสามเอาไม้แคะหรือแย่จมูกหรือแย่หูอย่าเกรงใจจูดจูดจูดไปเลย
เนี่ยโรคจิตตัวเนี่ย
อันที่สี่ใช้นาฬิกาปลุกเสียงเหมือนช้างร้องไห้ไว้หัวนอน ว้าอย่างนี้เลยจะได้ตื่นอันที่ห้าใช้น้ำเย็นสาดไปกระเด็นไปที่ล่างเพราะถ้าน้ำร้อนไม่สุภาพเอาน้ำเย็นไปเอาน้ำเย็นไป อันที่หกใช้ไฟเย็นจุดย่างที่เท้าตามสมัยก่อนเห็นไหมเห็นไหม
ดูรูป ดูรูป
เอาล่ะใครไม่เคยเล่นไฟเย็นนะเด็กรุ่นเก่านะเตะด้วยความรักลงจากเตียงเลี้ยงเหมือนลูกฟุตบอลนี่ เป็นนักฟุตบอลเดิม นะข้อแปดเปิดเพลงตัวเองก่อนให้ดังครับขันปักบ้านไปเลยเพราะว่าถ้าเสียงดังครับบ้านเนี่ยเขาตื่นหรือยังถ้าไม่ตื่นเอาข้อที่9ไปตามเตอร์เนี่ยครับกับพี่แก้ม
เออ
ฝ่าเสียงรำคาญปลุกกลางเตียง
อันนี้น่าสนใจ
ตื่นหน่อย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 แล้วอันที่ 10ครับจะตื่นได้ด้วยเสียงสาวไหนก็คงสู้พลังเสียงและกำลังใจจากแฟนคลับที่ส่งผลให้ตื่นมาอยู่ตรงนี้ครับ
เปลี่ยนพี่แก้มได้ไหม โอ้ นี่เลย นี่แหละตื่นเลยครับ
ปลุกฉันได้ไหม